รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้คนได้มา
อุ้ยวันนี้เลิศ วันนี้เสียงกังวานดี
เราขาวเป็กหนึ่ง บาน
<laughs> เราค่ายเราค่าย แล้วค่ะส่งวันขึ้นเวทีค่ะอุ้ยหล่อมากคนลุกเลย
อย่าไปฉีดให้แบบนี้นะ
<laughs> เมื่อกี้สีเส้นตา เออ เก่งมาก ให้ร้านอีหยังก็ย่าให้ร้านว่าตะเซาะจังไรก่อน
คอตกตอซอมันจังแมนอันนี้คอตกตอซอพะนะ
เป็นได้อายยายร้องได้แล้วเด้อยาร้องได้แล้วเด้อ เออต้องเว้ายาวก็เด้อ
แมน
ข้อตุก
มันต้องตอซอ
เออ
ฟังไปเอา คอตกตอซอพะนะฟังนะ เออ
เนี่ยที่มาของแรกเลย
จัง
ปานว่าถือทิมเมื่อแห้งสิยิ้มก็ตก
อืม ตอซอ
บอให้แม่มาตักให้
ให้แม่มักใส่ให้เอา
เอา บ่กินไป
เอากิ๊บเข้าไปน้ำในลูกเอาใส่แตะกิ๊บเพิ่น
ใส่แต่ของเพิ่น
อืม
ของเฮาซื้อมาแล้วก็บ่ใส่เอ้า
อืม
ว้ายแบบนี้แม่มากก็ใส่
แบบแบบนี้บ่แบบนี้บ่แม่นได้ยาย
เด้
เอา
จะบ่ซื้อให้หลานเนาะ
ไปใส่พูนไปใส่พูน
แม่เอาน้ำมาด้วยไหม
เอาไปแล้วเรียบร้อย มาแล้วลูก
ไป
พาย่าขึ้นเวทีด้วยลูก เล่นน้ำพอจังโมงก่อนเล่นน้ำพอจังโมงก่อน
สิบโมง พอบอยเลยมาเอา เอามาขึ้นจากน้ำ
ที่คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเรา อายสิเป็น เอง
ที่มาไหนลูกกลมกลมสีทองใช่ไหมที่หนูบอกว่าอยู่ใน TikTok ได้เลยเดี๋ยวป้า
ผมเพิ่งจะมานะครับพี่น้องครับ อ๋อ
ถามอีพ่ออีพ่อไปยังเสียงเหียบ
ขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบคุณพระน้ำใจหลายๆไว้ที่มื่อนี้พอกันจนทอนสอดแจ้งคนละนะครับเพราะว่านกพงศกรหมอลำเลืองอยู่เป็นหมู่พี่น้องครับมื่อนี้รับบทเป็น
โสเพณี
โอ้ย
เอาคน
โสเพณีหาม
มาแล้วยัง
อิทธิพลคนสวยสายตาโสเพณี
เจ้ารับผมเป็นยัง
เสียคำพ้นเป็นโตโกง
เขาเขาเขา
โสเพณีที่ไหน
เห็นเชฟเห็นหยังคือสีแดง
ปีนี้รับสองเรื่องครับพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งอ่านัดกันสอบวันที่สิบห้าสิบหกนะครับสิ้นเดือน
ที่เจ็ดได้เบิ่งว่า
สิ้นเดือนพี่น้องคงได้เบิ่งครับในงานเราก็ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เป็นแม่ยายอีกเลย
ฮะ
ทำไมเจ้ารับเป็นแม่ยายอีก
ว้ายผมว่าสิเป็นแม่ยาเนาะ
ไม่เป็นยัง
อรชอน
เป็นกระเทย
แม่น
โอ้ยห่างแล้ว
เอาพี่น้องครับมวลซึ่งกันต่อนะครับวันนี้ขอฝากลูกสาวหลานและพงศกรไม่ได้ออกใจพี่น้องน้ำแดงครับค่ายเพลงเป็นหนึ่งร่วมกับหมอลำเสียงที่หกนกพงศกรสร้างสรรค์นางเอกสาวจากเมืองมหาสารคามนางเอกน้อยเสียงสั่นสะออนหลายน้องอ๊ะอายศักดิ์พรกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับเอิ้นขวัญให้อายครับ